ฟังเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ผมก็อยู่กับคุณแอนนะครับ ได้ฟังเรื่องราวของบ้านทรงไทยกันไปแล้ว แต่ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณไก่นะครับ ซึ่งเป็นคนออกแบบบ้านทรงไทยนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไก่สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เนี่ยครับนี่กำลังออกแบบอยู่เลยละครับ
ครับอันนี้เป็นแบบโต๊ะหมู่จิ๋ว
โต๊ะหมู่จิ๋ว
ครับ
อ๋อแต่เมื่อกี้ผมไม่เห็นอยู่ตรงข้างหน้าที่อยู่กับคุณแอนใช่ไหมฮะ
เป็น อันนี้เป็นต้นแบบฮะ
ต้นแบบอยู่แต่ยังไม่ได้ทำผลิตออกมา
ต้นแบบ
อ๋อ
คือต้นแบบตัดออกไปชุดหนึ่งละทีนี้มันต้องมาแก้
อืม
ก็มีปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
อืม
ก็พอดีก็เลย ได้มีโอกาสให้เห็น
อ๋อจะได้เห็นกันนะครับ
นี่ยังไม่เคยมีใครเห็นเลยเนี่ย
นี่รายการเราทำได้เป็นรายการแรกเลยครับ
ใช่
ไม่น่าเชื่อแน่ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงนะครับคุณไก่หรือว่าพี่ไก่นะครับเป็นสามีของคุณแอนหรือพี่แอนนั่นเองที่ทำแบบร่วมไม้ร่วมมือกันมากว่า10 ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้เครื่องที่บอกว่าเป็นเครื่องเลเซอร์นี่เราสั่งควบคุมจากคอมพิวเตอร์ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
จริงๆนะหากว่าย้อนกลับไปคุณไก่ครับเรื่องของเทคโนโลยีพวกนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยมันถือว่าทันสมัยมากไหมฮะ
ก็มากฮะคือ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงได้ไหมครับว่ากระบวนการในการสั่งงานให้เครื่องทำเนี่ยทำยังไงอะไรยังไง
เอาได้ฮะ
นะครับอันนี้เราก็สั่งเหมือนการสั่งเครื่องปรินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เราก็ต้องสั่ง เครื่อง ครับมันก็คือพิมเตอร์ตัวหนึ่งอะฮะมันคือเป็นตัวที่รองรับ output ตัวหนึ่ง
อ๋อ
แต่ทีนี้แทนที่จะออกมาเป็นกระดาษพิมพ์แล้วก็ออกมาเป็นไอ้เครื่องเลเซอร์ซะอันนี้ก็พร้อมละก็กดปุ่ม
อืม
start นี้ได้เลย
โอเค
มันก็
แล้วก็ยืนดูอย่างนี้ได้เลยเหรอครับ
ฮะยืนดูได้
อ๋อ
มันก็จะตัดตามแบบ ในเครื่องน่ะ
โอ้ยเครื่องนี้ใช้มานานกี่ปีครับ
เครื่องนี้ตั้งแต่ปี 47
10 ปี
10 ปีแล้ว
เขาก็ยังสามารถทำงานได้เหมือนเดิมอะไร
ยังทำงานได้ก็เปลี่ยนตลอด
อย่างเราเห็นอย่างนี้นะครับเจ้าเลเซอร์เนี่ยสามารถเจาะลงไปในไม้ได้ความเข้มของแสงเขาเนี่ยถ้าหากว่านิ้วเราไปใกล้ๆเนี่ยทะลุไหมฮะ
มันไม่ทะลุว่ามันไหม้
ไม่ มันก็คือมีความอันตรายอยู่บ้างเหมือนกัน
มันก็ร้อนน่ะมันจะมีความร้อนน่ะ ก็คือมันก็ออกมาจากทางนั้นแล้วมันออกมาเป็นมันเป็นคลื่นรังสีความร้อนมันเรามองไม่เห็นไง
ครับ
เราจะเห็นกระจกสองแผ่นนั้นเห็นไหมฮะ
อ๋อ
มัน
อ๋อกระจกสองแผ่นนะครับผม
อันนะมันมีความร้อนออกมา เรามองไม่เห็นไงพอมันสะท้อนลงมาปั๊บ พอมันไปโดนไม้แล้วมันถึงจะไหม้ให้เราเห็น
แปลกมากเป็นเรื่องที่แบบ มันขัดกับจินตนาการที่ผมดูตอนแรกคิดว่าจะเหมือนแบบว่าในหนังฟีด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 ไม่ใช่
อันนั้นเป็น laser effect
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะแบบว่าตัดเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่แบบฮะ
แล้วแต่แบบใช่ไหมครับพอเข้าสู่เครื่องเลเซอร์เสร็จแล้วปั๊บนะครับก็จะออกมาเป็นโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้จริงๆอ่ะมีโต๊ะหมู่ครบหมดเลย
แล้วแต่แบบ เป็นครบ9หมู่9ฮะหมู่ 9
เป็นหมู่เก้าแต่ว่าน้องทีมงานอาจจะเอามาให้ไม่หมดแต่ว่าให้ดูเป็นคร่าวๆก็แล้วกันลักษณะจะออกมาแบบนี้ถ้าหากว่าใช้เวลาระยะเวลาในการทำเป็นโต๊ะหมู่บูชาแบบนี้ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
อันนี้ตัดก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ครบชุดนะฮะประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับแล้วมาประกอบอีก
ประกอบก็ไม่นานนะฮะ แล้วนี่ใช้กาวลาเท็กซ์มันก็ค่อยๆทำ
อ๋อ
ค่อยๆเซ็ตตัว
เดี๋ยวคุณผู้ชมพอเห็นแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ไปเห็นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแบบที่ออกมาเป็นจิ๊กซอว์ทั้งหมดแล้วมาดูวิธีการประกอบว่าถ้าประกอบแล้วจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นบ้านทรงไทยแบบไหนนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ไก่เป็นอย่างมากเลยที่มาให้ความรู้ระหว่างที่กำลังทำงานอยู่เลยมารบกวนเวลาพี่ไก่นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวไปประกอบบ้านทรงไทยกันครับพี่ไก่เมื่อกี้นี้ก็ทำแบบออกมานะครับเป็นแบบที่แกะออกมาจากเลเซอร์เครื่องเลเซอร์ทั้งหมดแล้วตอนนี้ก็จะมาให้คุณแอนนะครับได้ประกอบออกมาเป็นบ้านทรงไทยกันนะครับว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ซื้อไปแล้วเป็นแบบกล่องแบบนี้ จะประกอบออกมาเนี่ยเป็นบ้านทรงไทยเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่ตอนต้นรายการหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนนิดนึงพอเปิดออกมาเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็จะบอกว่าโอ้โหตายแล้วเห็นแบบนี้ยากไม่ต้องกลัวมีคู่มือ
ค่ะมีคู่มือ
แบบนี้ให้
คู่มือก็จะมีหมายเลขกำกับแต่ละชิ้นค่ะ
นะครับก็จะมีหมายเลขเหมือนเอาง่ายๆคุณผู้ชมเคยต่อจิ๊กซอว์ของญี่ปุ่นหรือของต่างประเทศก็จะเป็นแบบนั้น
คล้ายๆกันค่ะ
เหมือนกันอันนั้นจะเป็นพลาสติกเป็นเหล็กก็ว่าไปแต่อันนี้เป็นไม้
ค่ะ ค่ะ เป็นไม้
แต่ว่าเรื่องความคงทนนี่ทนแน่นอน
ทนค่ะพอประกอบออกมาแล้วก็จะอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นบ้าน
เนี่ยครับก็จะมีอย่างเงี้ยแกะออกมาได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้แกะออกมาเลยค่ะ
ทุกขั้นตอนเนี่ยห่อหมดเลยอย่างดีเลย
ห่อหมดค่ะอันนี้ก็มีเสา
มีเสาเป็นรูปของบ้านทรงไทยและใน ที่เราเป็นแบบออกมานะครับแบบในการที่จะมาประกอบเนี่ยอย่างที่คุณแอนบอกจะมีหมายเลขที่แกะด้วยเลเซอร์ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยตายแล้วตัวเลขจะเห็นชัดไหมจะจางไหมไม่ต้อง
ชัดค่ะชัดชัดไม่ลบแน่นอนค่ะเป็นเลเซอร์แกะทั้งหมดเลย
ชัดมาก นี่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับถ้าหากว่าประกอบบ้านทรงไทยพยายามนะคุณผู้ชมดูตามคู่มือไปเขาจะบอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกว่าจะประกอบอะไรก่อนหรือหลังนะครับ
ค่ะใช่
แล้วเรื่องของกาวอันนี้เราต้องใช้กาวอะไรในการติดครับ
คือจริงๆแล้วใช้กาวร้อนกาวร้อนก็ได้ที่เป็นหลอดเหมือนกาวตาช้างอะค่ะ
อ๋อ
คือกาวหนึ่งหลอดเนี่ยได้บ้านหนึ่งหลัง
กาวหลอดได้บ้านหนึ่งหลัง
บางครั้งถ้าคนใช้เป็นเนี่ยอาจจะถึง3หลังนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องหยอดเยอะเราแค่ ยาว
แตะให้ติดแตะให้ติดก็พอ
ๆใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กแนะนำใช้ลาเท็กซ์อย่างสมมุติหลังคาเนี่ยต่อให้เป็นผู้ใหญ่ก็แนะนำว่าใช้ลาเท็กซ์นะคะ
พลาดโดนมืออะไรไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำลาย มากมายแต่ว่ามันก็ไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีใช่ค่ะมันมีกลิ่นด้วยค่ะเด็กไม่ควรจะใช้
ใช่ไหมครับ อาจจะอันตรายนิดนึงแต่ใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ยจะปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยค่ะแต่ช้าช้านิดนึงแต่ฝึกความใจเย็นใช่ค่ะ
อ๋อก็ฝึกความใจเย็นได้ด้วย
คือเด็กจริงๆทุกวันนี้เล่นแต่เกมก็มาเล่นเลโก้เมืองไทยได้ค่ะ
อันนี้ถือว่าอย่างที่คุณแอนบอกเมื่อกี้นี้เลโก้เมืองไทย
<chuckles> เลโก้เมืองไทย
ใช้ได้ใช้คำนี้ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ติดไปตามที่เขาบอก
เนี่ยค่ะเราติดอย่างเงี้ย ลาเท็กซ์ก็ถ้าเป็นแผ่นเรียบๆมันก็จะอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็ไล่อีกอันหนึ่งตามกันมา
ส่วนใหญ่ตอนนี้คนที่มาสนใจบ้านทรงไทยที่เป็นแบบจำลองมาประกอบแบบนี้ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ
จริงๆพอทำตลาดจริงๆเป็นคนไทยค่ะ
อ้าว
เพราะว่า ต่างชาติก็มีค่ะแต่ว่าคนไทยเนี่ยเราจะเจอกันบ่อยมากกว่า ตอนแรกที่ทำตลาดเนี่ยก็คิดว่าเราจะไปขายต่างชาติใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่พอเอาเข้าจริงๆคนไทยเองเนี่ยชอบงานประดิษฐ์พวกนี้ก็เยอะนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่แบบเขาจบเกษียณแล้ว
ไม่รู้จะทำอะไรดีว่างๆ
เขาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ซื้อไปเหมือนกับฝึกสมองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของการประกอบนะครับบ้านทรงไทยแบบนี้เนี่ยมันมีข้อควรระวังอะไรบ้างไหมครับคุณแม่
อืม ไม่มีค่ะถ้าเกิดน้องเขา10ขวบขึ้นไปก็จะไม่มีเพราะว่าน้องเขาจะทราบแล้วว่าทุกอย่างกินไม่ได้ แต่ถ้าน้องที่ต่ำกว่า10ขวบเนี่ยผู้ปกครองต้องอยู่ใกล้ๆเพราะว่าน้องบางทีอาจจะอยากลองว่ามันคืออะไรอะใช่
งัด
เขายังเอาเข้าปากอยู่ไงคะ
แล้วอุปกรณ์ที่ให้เนี่ยกาวนี้เราต้อง
กาวไม่มีให้ค่ะเพราะว่ากาวนี่ลูกค้าไปหาเองตามความถนัดค่ะ
โอเค อ๋อเพราะฉะนั้นก็เป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้นะครับทำอย่างของ
ค่ะ กาวร้อนก็ได้
คุณแอนก็ได้นะครับโทษทีนะครับก็จะเป็นแบบว่าเอากาวมาใส่ในสลิงตัวนี้
ค่ะ จะได้แบบหยิบง่ายใช้ง่าย
ใช้ง่ายแล้วค่อยๆบีบออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับจะได้ไม่เลอะมือด้วยนี่ก็เป็นอุปกรณ์แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวพอหลังจากที่ผมพูดคุยกับคุณแอนเสร็จเดี๋ยวให้คุณแอนทำต่อคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเสร็จแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไง
บีบออกมาใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แต่สิ่งที่ได้จากการทำอย่างนี้นะครับ ได้ในเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องจากอาชีพบ้านจำลองชุดประกอบบ้านทรงไทยแบบนี้ครับ
หมายถึงคนประกอบหรือหมายถึงตัวพี่คะ
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองด้านเลยก็ได้ครับ
คือถ้าเป็นตัวพี่เองเนี่ยพี่ชอบงานแบบนี้พี่รักงานแบบ
ครับ
ประดิษฐ์อะค่ะตั้งแต่เล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าไองานพวกนี้มันทำให้เราใจเย็นหนึ่งได้เป็นรายได้ด้วยสองคือถ้าเป็นน้องๆเล็กๆอะนะคะแทนที่จะเล่นเกมก็มาฝึกเล่น อย่างเงี้ยอย่างพี่บอกเลโก้คนไทยอย่างน้อยอาจจะไม่ได้แพงเหมือนเมืองนอก
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือเด็กจะได้ฝึกว่าฝึกสมาธิของตัวเองว่าเขาเล่นเกมเขาจะร้อนเขาจะแรงไงคะแต่ถ้าเล่นของพวกนี้เขาจะใจเย็นลงและที่สำคัญคือครอบครัวพ่อแม่มานั่งเล่นกับลูกได้แม่อาจจะต่อโครงหลังคาช่วยกันค่ะแล้วเสร็จได้หลังหนึ่งก็ภูมิใจทั้งบ้าน
ช่วยกัน
แล้วก็มาตกแต่งสวนกันว่าเราครอบครัวเราอยากได้บ้านแบบไหนสวนแบบไหนตุ๊กตาอยู่ตรงไหนแล้วที่สำคัญพอเสร็จแล้วเด็กจะได้เรียนรู้ว่าวิถีไทยจริงๆเมื่อก่อนนี้เขาอยู่กันยังไงค่ะไม่ใช่ตึกแบบนี้และเป็นบ้านแบบไหนแล้วมันร่มเย็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันเป็นการย้อนอดีตนะคะให้กับเด็กรุ่นหลัง
เออเห็นไหม นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจไม่ใช่เด่นในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะครับเรื่องของคุณค่าก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันทำให้น้องๆเยาวชนรวมไปถึงผู้ใหญ่บางคนเนี่ยได้รำลึกนึกถึงความเป็นไทยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่สงบแล้วก็ทำให้จิตเนี่ยเป็นสมาธิเพิ่มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวแต่นอกจากนั้นนะครับถ้าหากว่าเราประกอบบ้านทรงไทยแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณค่าของสิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนนะครับกลับมาสำหรับคนที่ สร้างบ้านทรงไทยด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเยาวชนแล้วก็คนที่ประกอบขึ้นมา รวมไปถึงครอบครัวนะครับ อย่างที่คุณแอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่ทำให้บ้านทรงไทยนั้นนะครับ เป็นบ้านที่เชื่อมความสัมพันธ์ภายในครอบครัวแบบนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณแอนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ตายแล้วผมต้องไปฝึกประกอบละจิตใจจะได้เป็นสมาธิใจจะได้นิ่งสงบเพิ่มมากขึ้น <laughs> เอาละครับแต่อย่าลืมเรื่องของคำถามนะครับ ที่ผมถามคุณผู้ชมไปว่า วันนี้ผมมาสัมภาษณ์นะครับ คุณแอนที่บ้านหลังนี้เกี่ยวกับบ้านทรงไทยจำลองแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้กับสอนออะไรนะครับอยากให้คุณแอนเป็นคนเฉลยดีกว่า อยู่ใกล้กับสอนออะไรครับ
สน.คันนายาวค่ะ
เนี่ยนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราทำได้หมดลงแล้วนะครับ ครั้งหน้าจะพาไปดูเรื่องอะไรของคนไทยติดตามกันให้ได้ แต่สำหรับวันนี้ผมและคุณแอนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ